อยากโปรโมทขายรถยนต์ทำยังไง ง่ายๆ ทำตามขั้นตอนเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าแอปพลิเคชัน Youpik ไปที่ปุ่ม Search จากนั้นพิมพ์คำว่าใบมัดจำรถ แล้วกดค้นหาจะขึ้นรถยนต์แบรนด์ต่างๆ ในเครือ V Group ค่ะ ให้ Youpikker เลือกแชร์ แล้วกดเข้าไป จะมีรายละเอียดสินค้าต่างๆ ที่ต้องการ เรามีรายละเอียดให้ครบ ภาพ สีต่างๆ สเปคสินค้า แคมเปญต่างๆ จากนั้นกดแชร์ตามช่องทางต่างๆ ที่ Youpikker ต้องการได้เลยค่ะ เมื่อกดแชร์แล้ว มีลูกค้ากดตกลงตัดสินใจสั่งซื้อ เจ้าที่ V Group Car จะประสานงานกับทาง Youpikker เพื่อให้นัดลูกค้าจัดไฟแนนซ์ส่งมอบรถ หรือทดลองขับ เมื่อลูกค้าผ่านไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้ว รับส่งมอบรถ V Group Car จะจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับ Youpikker หลังจากนั้น เจ็ด วัน V Group Car เรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศ มี แปด แบรนด์ สี่สิบห้า สาขา สามารถเข้าไปเช็คที่ตั้งสาขาของเรา หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วีกรุ๊ปคาร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และเพจ Facebook V Group Car หรือสนใจติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท วี กรุ๊ป Car หรือโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ หก เจ็ด หนึ่ง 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 ค่ะ